ก๋วยจั๊บจ้าก๋วยจั๊บจ้าหมูตุ๋นของแม่พะเยาจ้า
อ่า นี่เห็นว่าหกโมงเช้า
จ้า
ถึงกี่โมง
แม่ค้าทุกคนชอบเขารักเขา
ไม่ว่าจะมีงานที่ไหนใกล้ไกลแกก็ไปนะ
เราจะมาตามหาแม่ค้าแซ่บ แซ่บที่สุดในองค์พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมแห่งนี้นะคุณผู้ชมเธอบอกว่าเธอนะอายุเพียงแค่สิบหกปีเท่านั้นอย่าถามว่าความแซ่บนั้นเป็นระดับไหนสาววัยกระต่อแบบนี้ถ้าแซ่บขนาดนี้แน่นอนว่าร้านเนี่ยต้องไม่ธรรมดาเรามาตามร้านนี้เลยจ้ะ เฮ้ยแต่งตัวชุดแดงเลยอะ ไหนนุ่งน้อยห่มน้อยด้วยนะแต่งแบบน้อยชิ้นอะน้อยชิ้นน้อยชิ้นน้องเยาววะจ้าน้องเยาว
ว้าว
น้องเยาวสวัสดีจ้า โอ้ย
โอ้
เฮ้ยแซ่บมาก
เออ แซ่บไหม
แซ่บนี่แหละแม่ค้าแซ่บของเรา
เออ
แซ่บมากที่สุดในองค์พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมนั่นแหละใครเห็นนี่หันมาเหลียวหลังเลย มาขายนานยังจ้าแถวเนี้ยจ้ะ
นานแล้ว
ประมาณกี่ปีอะจ๊ะน้อง
อายุเพิ่งสิบหกสิบหกสิบหกเองนะ
เออ ก็น้องมาขายแป๊บเดียวเนาะ
เออ ใช่ใช่
นี่แต่งตัวสวยเชียวรีบไปไหนอะจ๊ะวันนี้วันนี้ไปไหน
จะมา ขายก๋วยจั๊บ
ขายก๋วยจั๊บ
จ้า
ทีเด็ดเลยเหรอร้านนี้
แล้ว รัฐดีเด็ด
เหรอ
กรุงเทพยังลงมาเลย
เหรอ
เออบอกว่าดูข่าวดูดูโทรทัศน์อะ
ทำไมต้องแต่งตัวสวยๆอ่ะทำไมอ่ะ
อยากให้ร้านค้าสวยแล้วคนมาติด
อ่า
ให้ขายดีแล้วเราจะเอาเงินไปเลี้ยงหลาน
จ้ะ อ๋อ
อ่าส่งหลาน
สรุปแล้วให้หนูเรียกว่าอะไรน้องยาว
น้องเยา
เจ๊ยาวหรือว่า
เอาน้องเอาน้องเอาน้องดีกว่า
<laughs> สูตรนี้ได้มาจากไหนแล้วน้องจ๋า
อ่ะนึกเอง
นึกเองเลยเหรอ
ทำเอง
อุ้ยทำเป็นเล่นไป
อ้าวจริงๆ
เหรอ
เขามาขอซื้อยายยังไม่ขายเลยน้องยังไม่ขายเลย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องน้อง หลุด
ลืม
หลุดหลุด
หลุดหลุด
ห้ามหลุดอยากจะรู้ว่าที่ร้านน้องอาจารย์มีอะไรขายบ้างอาจารย์
มีไส้ไข่เลือดหมูตุ๋น
จ้ะ
หมูกรอบ
จ้ะอุ้ยน้อง
จ้ะ
ใช้เตาถ่านเลยเหรอจ๊ะ
ใช้แต่
เฮ้ยทำไมดูทันสมัยมากเลยเนาะ
ดูหม้อ
โอ้ เฮ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ
นี่กระดูกอ่อนกระดูก
น้องตุ๋นประมาณเท่าไหร่จ๊ะใช้เวลาตุ๋น
สักสองชั่วโมง
สองชั่วโมง
ใช้ฟืน
จ้ะ เอางี้ให้เปรียบเทียบระหว่างการแต่งตัวกับทำกับข้าวอันไหนนานกว่ากัน
นี่นานกว่า
ทำก๋วยจั๊บเหรอ
จ้าลูก
นี่น้องเขาทำก๋วยจั๊บนานกว่าเพราะแต่งตัวนี่คือแบบดีไซน์มาเองเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
มีลูกค้ามาขอถ่ายรูปบ้างไหม
มีค่ะลงลงเฟซเนี่ยให้เยอะเลย
ลงเฟซจ้ารู้จักไหมจ้าเฟซบุ๊กอะจ้านี่
เออ รู้จักไหมจ๊ะรู้จักไหมจ๊ะ
นี่
รู้จักไหมจ๊
อ่า บอกเดี๋ยวจะลงเฟซให้
อ่า
น้อง
อ่า
ให้ขายดังๆ
อ๋อ ตอนนี้ก็เลยดังมาก
เออ
ทุกคนก็รู้จักมาตามหาตัวน้องมี
ดัง ฮะ
Facebook ป่ะจ๊ะ
ฉันมุกไปยังไงฉันมุกไปยังไง
เออ เห็นไหมล่ะ ไม่รู้จักหรอก
โอ้
มีคนเอาลงให้อย่างเดียว
มีแต่คน
ไอดอล
คนมาซื้อแล้วก็ลงให้
อ่า น้องรู้ไหมว่าตัวน้องคือดังมากเลยนะจ๊ะ
อ่ะเขาบอกเอง
อ๋อ เขาบอก ร้านนี้ก็คือเป็นรถพ่วงข้าง
อ่า
และน้องก็ขี่เอง
จ้ะ
ขี่มาจากไหนจ๊ะ
ที่มาจากพะเนียงแตกแล้วก็
ไกลไหมจากตรงเนี้ย คือเราอยู่หน้า
ไกลเลย
องค์พระกี่โลนี่
แหมหลายสิบโล
ตื่นมาเตรียมตัวตั้งแต่กี่โมง
นอนตีหนึ่ง
จ้ะ
ตื่นตีสาม
ตื่นตีสามเอ้ยนอนสองชั่วโมงเหรอ
ทำ น่ะทำของเนี่ย
ตื่นตีสามไปตลาด
อ่ะ
ไปตลาดแล้วก็มาเตรียมของทุกอย่าง
จ้ะ
ขายกี่โมง เริ่มขายกี่โมง
ขายหกโมงเช้า
หกโมงเช้า
จ้ะ
ถึงกี่โมง
สี่ทุ่ม
สี่ทุ่ม
เที่ยงคืน
ถึงเที่ยงคืนเลยบางวัน
ค่ะ
อ๋อ บางวันก็ถึงเที่ยงคืน น้องน้องช่วยแบบบอกลีลาการเรียกลูกค้าของน้องหน่อยอะจ๊ะ เวลาเวลาจะแบบชวนให้ลูกค้ามากินก๋วยจั๊บที่ร้านนะจ๊ะ
อ่ะ
อ่ะเริ่มเลยจ้ะ อ่ะเริ่มเลยจ้ะ
อ้าวก๋วยจั๊บจ้าก๋วยจั๊บจ้าหมูตุ๋นของแม่พะเยาจ้า
อ่า แค่ลีลาน้องก็กินขาดแล้ว รวมถึงการแต่งตัวของน้องก็สะดุดตามาก ทีนี้หนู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 เริ่มอยากกินก๋วยจั๊บของน้องแล้วจ้ะ ช่วยทำให้สักชามได้ไหมจ๊ะ
ได้สิจ้า
อือหือคุณผู้ชม น้องเขาจัดให้เลยก๋วยจั๊บหมูตุ๋น นี่หมูตุ๋นเน้นๆ ที่เด็ดคือกากหมู แล้วก็จะมีตัวของกุ้ยช่ายใบกุ้ยช่ายแบบนี้จ้ะชิมก่อนนะแบบไม่ปรุง และในนี้ก็จะมีเครื่องในมีอะไรอย่างงี้นะ อืม เห็นปะหมูตุ๋น อืม อืม เด็ดนะ ยายถ้วยนี้เท่าไหร่จ๊ะ สี่สิบบาทสี่สิบบาทคุณน้องเขาบอกไข่แบบเต็มๆเลยอะเออพิถีพิถันน่ะแล้วก็มีเครื่องเทาเยอะแยะหมูตุ๋นนุ่มมาก เขาเคี่ยวด้วยเตาถ่านไงน่าทาน คือความแปลกคือใส่ใบกุ้ยช่ายเนี่ยแหละในในตัวก๋วยจั๊บ
จ๋า
เห็นน้องเยาไหมจ๊ะรู้จักไหม
ได้รู้จักค่ะ ขายของมาด้วยกันเป็นสิบ ๆ ปีแล้วค่ะ
อ๋อเขาเป็นน้องอยู่เลยนะขายกี่ปีเขาก็เป็นน้องเหมือนเดิม
อ๋อ เขาเป็นคนที่ชอบแต่งตัวตลกอืม เขาชอบแต่งตัวตลก
อ๋อ
แล้วก็แม่ค้าทุกคนชอบเขา รักเขา เขาเป็นคนสู้ชีวิตค่ะ
เออ
อืมไปได้ทุกงานที่ไหน
อืม
ๆ ก็ไปได้หมด
อืม
ค่ะเพื่อน ๆ แม่ค้าด้วยกันรักแกมากค่ะ
จ้ะ
แกเป็นคนดี
เออสีสันการแต่งตัวคุณป้าเป็นไง
เขาเป็นคนที่ชอบแต่งตัวแบบไม่เหมือนคนอื่นน่ะ
อ่า
อืม ชอบแต่งตัวที่แปลก ๆ จากคนอื่น ไม่เหมือนคนอื่นน่ะค่ะ
เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไร
เป็นตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะ ชอบทำอะไรตลก ชอบมี มีผูกผมแดง
อ่า
ๆ ผูกโบว์ ใส่เสื้อคอกระเช้า อะไรอย่างเงี้ยอืม
เออ
นุ่งโจงกระเบนด้วยนะ ยิ่งตอนมีงานสงกรานต์ หรืออะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะแต่งตัวแบบประเพณีของไทย ๆ อย่างเงี้ยแหละค่ะ
อ๋อเป็นสีสันให้กับงาน
ค่ะ เออสีสันใช่
ส่วนตัวคุณป้าเห็นยายเยาแล้วแบบว่ารู้สึกยังไงคะ
มันก็มีความรู้สึกว่า เขาเป็นคนมีอัธยาศัยดีอะ
อืม
นะคะ มีอัธยาศัยดี ชอบช่วยเหลือคน
อ่า
อื ม แล้วก็สนุกสนานร่าเริง
แล้วเห็นบอกว่าขายตั้งแต่เช้ายันเย็น
ใช่ค่ะ ตั้งแต่ หกโมงเช้าเนี่ย จนถึง ห้าทุ่ม เที่ยงคืนตามงานวัดก็ตระเวนไปอย่างเงี้ย
อ่า
ซาเล้งอย่างเงี้ยคันหนึ่ง ไปทั่วเลยอะค่ะ
อ่า
ฝนตกแดดออกเขาก็ไป
ก็อยู่อย่างเงี้ยเหรอคุณป้า
ไปอย่างเงี้ยค่ะ ไปอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นน้องเยาอ่ะที่เขาแต่งตัวเปรี้ยวๆอ่ะขายก๋วยจั๊บอ่ะพี่เห็นบ่อยไหม
เห็นบ่อยครับ แกก็น่ารักดีนะ
เออ
เออ แกเป็นคนแก่เป็นคนสูงวัยอะ
เออ
ใครเห็นใครก็ชอบ
แบบว่าเวลาแกแต่งตัวขายของไปด้วยพี่เห็นแบบแต่งตัวสีสันฉูดฉาดแล้วรู้สึกยังไง
ก็แปลกตาดีนะ เป็นสีสันของ
เออ
ไอ้บนถนนเส้นเนี้ย <laughs> เออว่า
เป็นยืนหนึ่งเลยป่ะยืนหนึ่ง
ครับอย่างงี้ของแกทุกวันนะครับ
อ๋อแล้วได้อย่างแบบลูกค้าอยากจะเจอยายเยาแบบเนี้ย
แกจะขายอยู่หน้าองค์พระครับ
อืม
ตรงถนนซอยกลางหน้าองค์พระ ถ้าวันเสาร์อาทิตย์แกจะไปถนนคนเดินครับ
อ่า
ผม
วันนี้เป็นไงสไตล์การแต่งตัวเป็นไง
จัดจ้านดีครับ
จัดจ้านเลยใช่ป่ะ
ครับผม
เห็นแล้วแบบเป็นยังไงเขาให้เขาเรียกว่าน้องเยานะเขาไม่ให้เรียกว่ายายเยา
ใช่ครับ ก็ให้เรียกว่า
ได้คุยกันบ่อยไหมได้เคยคุยกันบ่อยไหม
ก็คุยบ่อยครับผม คุยบ่อย ชอบตรงที่ว่าแกเป็นคนสู้ชีวิตดีครับ
เออ
อืมสู้เห็น
แสดงว่าพี่เจอแกมานานพอสมควรขายของอยู่ใกล้ๆกันอย่างเงี้ยเหรอ
นานแล้วครับ วิ่งผ่านกันก็เจอกันตลอดอย่างเงี้ยครับ
อืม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 
ชอบตรงที่ว่าแกเป็นคนสู้ ไม่ว่าจะมีงานที่ไหน ไก ใกล้ไกลแกก็ไปนะ
เออ
เจอแกบ่อยเหมือนกันตามงานตามอะไรยอมรับว่าตรงที่แกเก่งอะ
เออ เออ
เป็นคนที่มีอายุเยอะแล้วก็เก่ง
เออ เออ
ยอมตรงนี้แหละ
ส่วนตัวพี่เห็นยายเยาแบบมองแล้วแกเป็นแบบอย่างด้านไหนให้สำหรับพี่ในฐานะแบบพ่อค้าแม่ขายด้วยกันอย่างเงี้ยจ้ะ
เป็นคนที่ขยันขันแข็ง แล้วก็สู้ดีครับ
เออ คือหนูทานแล้วแบบว่า อร่อยมาก รสชาติดีมาก เป็นกำลังใจไหมดีใจไหม
ดีใจ ดีใจ
ดีใจนะ
เออ
เออ ขายอยู่ที่ไหนบ้างนี่
ขายอยู่นครปฐมแล้วถนนคนเดิน
อ่า ขายทุกวันไหม
เออเสาร์อาทิตย์
อ๋อ ขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์ แล้วตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงยายจ๋า
หกโมง
จ้ะ
ถึงสี่ทุ่ม
ถึงสี่ทุ่มเนาะ แต่ว่าช่วงนี้เป็นงานองค์พระคุณผู้ชม ยายก็จะขายทุกวันไหม
ขายทุกวัน
อ่า ถ้าเป็นงานองค์พระขายทุกวัน
เก้าคืน
เก้าคืนเลยนะ
จ้ะ
ไหวนะ
จะไม่ไหวจะไม่ไหว
จะไม่ไหว
เฮ้ย เดี๋ยวสิ อยู่เป็นเพื่อนก่อนน้อง ไหวอยู่นะ
เออไหว
นะ แข็งแรงนะ
แข็งแรง
ตอนนี้ดังมาก น้องเยาเนี่ยดังมาก
จ้ะ จ้ะ
อยากจะให้ฝากถึงคนที่ชื่นชอบ อยากจะแวะมาอุดหนุนนิดนึง ฝากหน่อย ฝากหน่อย
ช่วยให้แฟนคลับช่วยเหลือยายหน่อย
อ่า
ไอ้มาอุดหนุนหน่อย
อ่า
อ่า
ก๋วยจั๊บเขาเป็นทีเด็ด ก๋วยจั๊บหมูตุ๋นคุณผู้ชม
เดี๋ยวนะ
เขายืนหนึ่งมากๆ ที่นครปฐม แวะมาหาได้ อ่ะเดี๋ยวลูกค้าเข้าแล้วคุณผู้ชม วันนี้หมดเวลาของลุยกองข่าวนะคะ ลูกบัตรและเย่เย้าอ้าวตักเลยเหรอ อ่ะตัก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 ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ตักเลยตักเลย โอ้ยยังไม่วาย ชมลุยกองข่าวทาง True for You ช่อง ยี่สิบสี่ แล้วนะคะ อย่าลืมเข้ามากดดูรายการย้อนหลังของเราได้ทาง YouTube และอย่าลืมกด subscribe ด้วย คุณจะได้ชมรายการของเราก่อนใครพร้อมจะลือทุกที่เลยจ้า